สวัสดีค่ะ Guten Morgen <laughs> สวัสดีตอน 6:30ค่ะเพื่อนๆ คืนนี้ก็เป็นคืนแรกนะที่เรานอนอยู่ที่บ้านใหม่นะคะ พากันนอนอยู่ในห้องนั่งเล่นจ้ะ ไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบน ขอบคุณนะคะ คุณสามีที่ชงกาแฟมาให้ <laughs> ทุกเช้านะคะ คุณสามีก็จะน่ารักมากๆนะ จะชงกาแฟนะคะ มาให้ทุกเช้าเลย แล้วก็จะมีน้องหมาขึ้นมาข้างบนสวัสดี มาเล่นสวัสดี จิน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  Er schon ein Mann um 5:30
Aha.
draußen
Ach so, wirklich?
Laga.
Warst schon draußen?
Ja, ich war, ich gehe WC und ihm gut, ne?
Mhm.
Jetzt ist er.
Erst scheißen?
Ja.
Ja.
Gestern eineinhalb. Heute beginn drei auch essen, ja?
Nur drei nicht, zwei.
Hm?
Langsam nicht so viel. Mit Reis mischen ein bisschen, ne? Nicht drei Dosen.
Nein, ich hat gesagt, gestern hast eineinhalb.
Ja, ja.
Und ich sag heute mit Reis, beginn mit Reis.
Ja.
Fleisch, Reis.
Mit Fleisch, ja.
La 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 la. Hast du gut geschlafen?
Ja. Ja.
Ja.
Nicht so schlecht.
Aber nicht so schlecht, ja?
Ja.
Erster Tag.
Ja, im Bad müssen wir irgendwas machen mit.
In Sackl, ich glaube in Essen Zimmer. Schaust du? ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้นะคะ เราก็ย้ายมาอยู่ที่สเติร์ซิงถาวรแล้วนะ ก็เป็นคืนแรกนะคะที่พวกเราเข้ามาอยู่นะ ส่วนของนะคะก็ยังจัดไม่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยังหาอะไรไม่เจอนะคะ ยังจัดไม่เข้าที่เข้าทางค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีปัญหากับ หัวเตานะคะที่เราซื้อมาก็คือมันเป็นเตาไฟฟ้าค่ะ แล้วทีนี้มันร้อนไม่ทันใจแฟนค่ะเพื่อนๆ แฟนก็เลยคิดว่ากระทะมันไม่ดีหรือเปล่ามันไม่ตรงนะคะ ก็เอาหม้อมานะคะ เอากระทะใบอื่นมาช่วยนะคะ ช่วยเพื่อที่จะดูว่ามันเป็นเพราะอะไรค่ะ แต่จริงๆแล้วน่ะคือแฟนบีใจร้อนนะคะ วันนี้นะคะบีก็จะต้องทำอาหารเช้าให้แฟน เพราะว่าแฟนจะออกไปทำงานค่ะ แล้วอาหารเช้าของบีก็จะทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ก็คือจะมีขนมปังมีไข่นะคะ แล้วก็จะมีสลัดให้ตอนเช้าค่ะ อาหารฝรั่งนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายค่ะ เพราะว่าเครื่องปรุงของเขามันมีไม่เยอะ หลักๆก็จะมีเกลือกับพริกไทยค่ะ บีนะก็จะทำอาหารเช้าแบบนี้นะคะ ให้แฟนทุกวันสลับกันนะคะ ตอนเช้าแฟนเขาก็จะชงกาแฟให้บีทุกเช้าเหมือนกันนะคะ ก็จะดูแลกันไปค่ะ ทำอาหารเช้าเสร็จบีก็จะไปหายาด้วยนะคะ เพราะว่าแกก็จะต้องทานยานะคะ ก็จะเอายามาให้เขานะคะ พอทานยาทานอาหารเช้าเสร็จก็ส่งแกไปทำงานค่ะ หลังจากที่ส่งแฟนนะคะ ไปทำงานเสร็จเรียบร้อย ตัวของบีนะคะ ก็จะต้องมาเก็บของเก็บบ้านนะคะ เก็บของให้มันเข้าที่นะคะ ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนค่ะ มันยังมีอีกหลายอย่างที่บีจะต้องเก็บต้องทำนะคะ แต่บีก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ บีก็เก็บของไปเรื่อยๆนะคะ เงยหน้ามาอีกทีนึงก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วค่ะ ก็เลยว่าอยู่แต่ข้างในเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ออกไปข้างนอกนะคะ จะไปเก็บแอปเปิลค่ะ
ตอนนี้นะคะบีก็ พาเพื่อนๆนะออกมาข้างนอกนะคะ จัดของมัวแต่ทำอย่างเดียวเนาะ พากันมาสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกก่อนนะคะ ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นการเก็บแอปเปิลที่มันร่วงนะเพื่อนๆนะคะ ของก็ยังจัดไม่เสร็จค่ะ ห้องครัวกับห้องกินข้าวบีจัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ห้องนั่งเล่นที่บีจะเอาแบบของมาใส่ชั้นนะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ อากาศอึมครึมเหมือนกับฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้ นะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะ ตื่นมาก็เป็นน้ำค้างแข็งนะเพื่อนๆ อากาศ เดี๋ยวบีไปปิดประตูรั้วก่อนกลัวน้อง ออกไป เพราะว่า แถวนี้โทนี่ไหนคอมเฮีย เพราะว่าแถวนี้นะคะ ก็จะมีหมาเพื่อนบ้านนะคะเขาพากันมาเดินโทนี่คอมเฮีย เร็วๆ แต่จริงๆตรงนู้นมันก็เป็นรูนะออกได้อยู่ <laughs> ตรงนี้นะเพื่อนๆมันก็จะเป็นบริเวณป่านะคะ เพื่อนบ้านเขาก็จะเอา น้องหมา พากันออกมาเดินนะ ดูโทนี่นั่งแบบเรียบร้อยมาก
ตอนนี้นะคะเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะบีก็พาเพื่อนๆนะคะออกมาข้างนอกนะคะมาสูดอากาศนะแล้วก็ตัวบีเองบีก็มาเก็บแอปเปิลค่ะส่วนน้องโทนี่ก็มาวิ่งเล่นด้วยนะคะ แอปเปิลนี้นะคะมันกินไม่ได้นะเพื่อนๆมันร่วงมาแล้วมันก็เสียนะคะมันโดนหิมะด้วยนะคะมันก็จะเป็นแข็งๆแล้วมันก็เน่าค่ะแต่ เราจะต้องเก็บไปทิ้งนะคะถ้าเกิดว่าเอาไว้อย่างนี้นะคะมันก็ไม่สวยงามมันไม่สะอาดตานะคะเราก็จะเก็บนะคะแอปเปิลนะออกไปทิ้งข้างนอกนะคะดูเห็นไหมที่บีบอกนะคะตรงนั้นมันเป็นรูค่ะโทนี่ก็วิ่งออกไปนะคะคือที่กลัวน่ะเพราะว่ามันจะมีหมาของเพื่อนบ้านนะคะเขาก็จะผ่านทางที่เราเนี่ยค่ะ เอาพาหมาไปเดินเล่นค่ะเพื่อนๆแล้วทีนี้น่ะ หมาถ้ามันไม่คุ้นเคยกันนะคะมันก็จะวิ่งไปแล้วเหมือนกับว่ามันจะกัดกันนะคะเราก็จะต้องระวังค่ะก็เดี๋ยวบีนะจะเก็บแอปเปิลนะคะให้เสร็จเรียบร้อยแล้วบีก็จะไปหาไม้หรือว่าหาเหล็กนะคะมากั้นตรงที่โทนี่เขาออกนะคะเพราะว่าเวลาที่บีอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยค่ะเผื่อน้องเขาจะออกมาขี้นะคะเราก็จะได้แบบว่าสบายใจคือน้องเขาไม่มีที่ออกนะก็คือของเราอ่ะมันเป็นรั้วรอบขอบชิดนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เขาก็สร้างมานานแล้วเนาะเพื่อนๆรั้วมันบางทีมันก็ต้องมีนะคะมีขาดมีเสียบ้างเนาะมีรูอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็สามารถที่จะออกไปได้นะคะ ตัวบีนะคะบีก็จะทำความสะอาดสวนนะเก็บแอปเปิลไปทิ้งนะคะส่วนเจ้าโทนี่ก็จะชวนบีเล่นค่ะเพื่อนๆเขาอะคิดว่าลูกแอปเปิลน่ะมันเป็นลูกกลมๆแล้วมันก็เป็นลูกบอลนะคะเขาก็คิดว่าจะให้บีเนี่ยโยนไปนะคะแล้วก็เขาจะคาบมาให้ปกติแล้วอะโทนี่เขาเป็นหมา hyper ค่ะเขาชอบเล่นบอลแต่น้องเขาน่ารักนะคะแสนรู้มากๆเลยเรานะคะก็จะต้องโยนแอปเปิลออกไปนะคะเขาก็จะไปคาบมาให้ทำอย่างนี้วนไปค่ะถ้าเกิดว่าเขาเหนื่อยนะเขาก็จะหยุดเองแต่ว่าเราอ่ะก็ไม่ได้มีเวลาจะมาเล่นกับเขาไงเพื่อนๆแล้วข้างนอกนะคะอากาศก็หนาวมากๆเลยเราก็อยากจะแบบว่าเก็บให้มันเสร็จนะคะรีบเก็บรีบเสร็จนะคะจะได้เข้าไปอยู่ข้างในบ้านค่ะส่วนโทนี่นะคะก็อยากเล่น หลังจากที่บีนะเก็บแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยบีก็มาจัดของต่อค่ะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ แฟนบีก็กลับมาจากทำงานนะคะ แกบอกว่าแกหิว บีก็เลยจะไปค้นดูนะคะ ในตู้เย็นว่ามันมีผักอะไรบ้าง จะทำอาหารให้แฟนนะคะ วันนี้ก็เจอว่าเรามีข้าว เรามีบรอกโคลี แล้วเราก็มีแครอทค่ะ ส่วนไข่เราก็มีติดบ้านแล้วนะคะ บีก็เลยทำข้าวผัดนะคะ ให้แฟนทาน เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่ากินไหม อาหารของบีตอนนี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ <laughs> มาใส่ค่ะ
Warte.
เขาบอกว่าให้ถ่ายโทนี่เยอะๆหน่อยน่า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  that's okay. Alles gut? อืมอืมไปเนี้ยเอาเนี้ยกว่า โอ๊ยโอ๊ย Alles gut. Gurken ist sehr, sehr gut. Ganz fest.
Mhm.
Was ist das? Ist das Crispy.
Ja, gut, besser.
Okay, ich muss sauber machen. Oh ja. <laughs> เขาบอกว่าเธอน่ารัก อยากกินเหรอฮะโอ้โอ้ Gern Platt, Toni. Du bist brav.
Es ist wahrscheinlich, dass auch diese frühen Gesellschaften Das tödliche Projektil aus der Brust der Friebritzer Toten hat
วันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ทำงานก็ได้หลายอย่างนะคะ เงยหน้ามาอีกทีหนึ่งก็มืดแล้วค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พวกเราก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็เข้ามารับชมวิดีโอ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี Auf Wiedersehen.